เขาจะเช้ามาปลุกกูมาทำไมไอ้เบลคนเดี๋ยวลูกตื่น
โอ้ยบ้าที่มึงพูดในเรื่องเมียกูแล้วผาย
ตื่น
กูก็ปลุกมันไป ส่งลูก
เดี๋ยวลูกตื่นคืออะไรเอ้าผมจะไปเข้าห้องน้ำจะไปเข้าห้องน้ำ
มันไม่ได้ครับเข้าไม่ได้ครับ เข้าไม่ได้
จะให้ผมฉี่ตรงนี้เหรอ
ผมบอกเลยเข้าไม่ได้ยังไงเข้าไม่ได้ครับ
เราสองมาตรฐานเหรอ
นี้ไลฟ์สดเรากล้อง3ตัวเลยไอ้เต๋ามึงชัดคนเดียวนะ
ศิลปินท่านอื่นก็เล่นดีครับถ่ายคนอื่น
เฮ้ยไปไหนเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยแม่งเลย
ห้องน้ำห้องท่ามีไม่เข้าอ่ะ
เขาพี่แม่ผมเข้าอ่ะผมก็ต้องฉี่ข้างนี้แหละ
ตบดิ
โอ้ย
ไม่ใช่สน.ทองหยิบไหมครับ
เฮ้ย ไม่ใช่ ตัดแคบนะ มึงไม่ต้องมาใกล้กู
เฮ้ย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 
สินกินเงิน
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอย่าเฮ้ย
มึงแต่งตัวไปไหนเนี่ย
จะไปไหน
มึงรีบกลับบ้านเหรอ
ครูกะปิครับไม่ได้ดูเหรอ เฮ้ย
สงบสติอารมณ์หน่อย
เจ้าหน้าที่ดูแลหน่อย
อย่ามาโดนตัวผม
เจ้าที่
สงบสติอารมณ์หน่อย
เดี๋ยวหัวขาด มึงพูดกันเดี๋ยวหัวขาด
ไม่ต้องถ่าย กูไล่กันอยู่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวให้เกียรติสถานที่ด้วย คุณต้องให้เกียรติสถานที่ครับ
จะเข้าห้องน้ำเหรอ
เฮ้ย
อ้าว
เดี๋ยว
ดูด้วยดูกันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
มึงพูด เดี๋ยวหัวขาดมึงพูดได้ยังไงมึงพูดไม่ได้
ตัดสินกินเงิน
เฮ้ยเดี๋ยวหัวขาด
เจ้าหน้าที่ดูแลก่อน
ตัด
นู่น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 
หัวขาดก็ดีที่คนจะได้ตีหัวไม่ถูก
เอ้ย รางวัลมา
เฮ้ยอยากคุณจะไปไหน
เอ้าผมจะไปเข้าห้องน้ำก็ผม
มัน ไม่ได้ครับเข้าไม่ได้ครับ
จะไปเข้าห้องน้ำ
เข้าไม่ได้
จะให้ผมฉี่ตรงนี้เหรอ
ผมบอกเลยเข้าไม่ได้ยังไงเข้าไม่ได้ครับ
เราผมทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ทำไม ผมจะเข้าไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่เข้าไม่ได้
สองมาตรฐานเหรอ
ขอบคุณนะครับที่มีรางวัลมอบให้กับหนุ่มกรรชัย
เออ
กูถามจริงๆนะมึงไปเอาชุดมาจากไหนเนี่ย
หยิบได้เลย
เมื่อหัวค่ำกูยังหาไม่เจอเลย
วันนี้กูเสือกใส่เสื้อดำมาด้วย
ดูแลลูกด้วยอย่าให้วุ่นวาย
เดี๋ยวออกพยานอะไรเนี่ย
พยายามพี่เจ้าค่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหพยานมันแต่งตัวมาน่ากลัวจังเลย พยานมึงมาจากช่องไหนเนี่ย
นะ อะไรนะ
มาจากช่องไหนเนี่ย
ช่องน้อยจะพอตัวครับ
เขาเรียก
เพิ่งคุยกันเมื่อวานเอง
ออกอากาศที่ไหนเนี่ย
แต่รอสักครู่พุทธเจ้าค่ะ
รอครู่ครับ ฉากเสียงครับตรงนี้
เสียงอะไรวะ
เออไม่ได้ใช้อาวุธสักหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสี่ยงตรงไหนวะ ไม่มีมีดมีปืนไม่เสี่ยงหรอก
มึงคอยดูได้เลยพวกนี้ฉากนี้เต็มหน้า TikTok แน่กูบอกเลย สร้างไวรัลทุกวัน
แล้วกูจะกล้าใส่หมวกกูไหมเนี่ย เดี๋ยวจะทำผิดคนไหมเนี่ย
แล้วไม่เล่นเองก็ด้วยให้กูเล่น งามไส้
คุณครับครับ
ขอบคุณครับ
รอสักครู่พระเจ้าค่ะ
โอ้ยมันเสียเวลานะ
แต่เราวีใจเย็นก่อน
อีหงุดหงิด
เกิดสืบสวนทวนความดู
เดี๋ยวเราจะลองสืบสวนดู
ก่อน
โอ้โหน้องเบล เราลืมนึกไปเลย
ครับ
วันนี้ไลฟ์สดเรากล้อง3ตัวเลย ไอ้เต๋ามึงชัดคนเดียวนะ
ก็
อะไร มึงพูดอะไร
ศิลปินท่านอื่นก็เล่นดีครับถ่ายคนอื่น
ยังไงมึงยังไง
แล้วยังไงอ่ะ
นี่มึง
เย็นๆก็ให้มึงมาเป็นพยานจะรอดไหมเนี่ย
โอ้ไม่ต้องห่วงแล้วพ่อลองถ้าฆ่ามาทุกคนไม่ตายก็ติดคุก
เอ้ยต้องรอดสิวะ
โอ้สบายแล้วก็สนุก
พร้อมไหม
พร้อม
อ่ะเข้าไป เฮ้ยผมมึงทำอะไรอ่ะ
ฮะ เขาเรียกตวาดป่าหิมพานต์กันพม่า
นี่เวรเอ้ยไป
เสียเวลานะ
เฮ้ยไปไหนเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยแม่งเลย
อะไรของมึงวะ
จนได้
ฮะ
ห้องน้ำห้องท่ามีไม่เข้าอ่ะ
ก็พี่แม่ผมเข้าอ่ะผมก็ต้องฉี่ข้างนี้แหละ
คิดว่าที่นี่เป็นที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนล่ะ
นี่ไม่ใช่สอนอ
สนาว
อะไรสนาวของมึง
ตบดิ
โอ้ย ที่มันตั้งเยอะแยะไม่เดินวะ
อันนี้ใช่สน.ทองหยิบไหมครับ
เฮ้ย ไม่ใช่ ตัดแคบนะ มึงไม่ต้องมาใกล้กู เฮ้ยใครเนี่ย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
อ้าว มึงเฮ้ยไอ้นี่คนที่อยู่ในวันเกิดเหตุมึงพูดสมรู้ร่วมคิดไอ้แสงระวีทำตัว
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
อย่านะเว้ย
ทำไม
ถ้าเกิดใครทำกิริยาไม่น่าไว้วางใจแล้วก็
ลิ้น
ใครทำกิริยาไม่น่าไว้วางใจแล้วก็กูจะถือว่าบุคคลผู้นั้นจะพยายามฆ่าพยานปิดปาก
พระบาทมันเอากฎหมายมาพูดมาขู่พระเจ้าข้า
นี่พอมึงแต่งตัวแบบนี้แล้วมึงเล่นทางกฎหมายเหรอ
ทำไมครับ
มึงเนี่ยอยู่ในคืนวันนั้นเป็นผู้ต้องหา ผู้ก่อเหตุร่วมพยายามฆ่าและหนีการจับกุม
อ๋อกระหม่อมฉันสมรู้ร่วมคิดฆ่าคนตาย
เออ
หนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่
ใช่
ถ้าอย่างนั้นกระหม่อมฉันขอจับตัวเองไปติดคุก3 เดือน
นะ มันมีที่ไหนกันล่ะผู้ก่อเหตุจะมาสั่งตัวเองจำคุกมันต้องมีการเข้ากระบวนการให้ศาลตัดสินอย่างน้อยๆเนี่ยให้เขาไต่สวนทวนพยานก็จะได้รู้ว่าผิดจริงหรือไม่จริง
ก็ฉันไม่ยอมให้ใครมาตัดสินคดีความของหม่อมฉันหรอกพระเจ้าค่ะ
ทำไม
ว่าถ้าเกิดคนอื่นมาตัดสินคดีความของหม่อมฉันเดี๋ยวคนอื่นก็กินเงินเรา
เฮ้ย มึงว่าใครเนี่ย
ใครตัดสินคดีของไอ้แผนน่ะ
ก็กูพระเจ้าเสือไทย
ก็พงมันเนี่ยกินเงิน
มึงมาว่ากูได้ยังไงเนี่ย
อ้าวก็พงรู้ได้ยังไงว่าไอ้แผนเป็นคนผิดอ่ะ
ก็กูเห็นน่ะ
เห็นได้ไง
ไปไหน
ไปรับรางวัลสิ
เดินทั้งคืนเลยนะพี่หนุ่ม
ใจเย็นก่อนพระเจ้าค่ะฟังไปก่อนพระเจ้าค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เฮ้ยเสียเวลาเว้ย
แล้วเมื่อกี้มารับทำไมอ่ะ
รับเสร็จแล้วเนี่ย
อ้าว
นี่แสดงว่ามึง จะมาเนี่ยมาทำอะไร
อ้าวก็มาจะมาเป็นพยานให้กับในแผนพระเจ้าค่ะ
จะมาเป็นพยาน
ใช่
เฮ้ย มึงแน่เหรอว่าที่มึงจะมาเป็นพยานเนี่ย
ก็ลองดูได้พระเจ้าค่ะ
งั้นกูจะลองกับมึงสักตั้งหนึ่ง
มาเลย
มึงชื่ออะไร
เชื่อผมพระเจ้าค่ะ
บ้านอยู่ที่ไหน
ภาษาสามเดือน
พ่อล่ะ
ไม่มี
แม่
ตายแล้ว
เมีย
ยังไม่เคยตกถึงท้องเลย
ใครก็มากินเมียกัน
อ้าวเขามีกันยังไงก็ไม่รู้ไม่เคยมีเหมือนกันเนี่ย
ยังไม่เคยอีกเหรอ
ใช่
จนป่านนี้แล้วนะ กระต่ายมีกี่ขา
สองขาพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ไอ้พง กระต่ายเนี่ยมีสี่ขา กระต่ายที่ไหนมีสองขาวะ
กระต่ายขูดมะพร้าวในครัวยังไงเรา
กูถามเนี่ยกูหมายถึงกระต่ายที่มีสี่ขาที่อยู่ในป่า
ฮะ
ไม่ใช่กระต่ายขูดมะพร้าวที่อยู่ในครัว
อ๋อแล้วถ้าเกิดว่าฉันไปตอบกระต่ายที่อยู่ในป่าแล้วพระองค์แกล้งออกเขาถามกระต่ายขูดมะพร้าวในครัวว่าไงล่ะ <laughs> อย่าเหลี่ยมกันนักอย่าเหลี่ยมกันนัก
ก็ตายหมู่มึงเนี่ย
ไอ้นี่เล่นด้วยยาก ลักษณะมันหัวแหลม
มันจะแหลมแต่หัวจะอื่นก็แหลมด้วย
เฮ้ย อะไร
สายตาสายตา
อ่ะ ได้ ถ้ามึงแน่จริง ถ้าอย่างนั้นมึงเล่าเรื่องในคืนวันเกิดเหตุทั้งหมดมาโดยที่กูพระเจ้าเสือ ไม่ต้อง
ไม่ต้องซัก โดนสองขาเข้าไปไม่ซักเลยไง
นี่
มึงนี่เถียงจริงเลยกูเกลียดชุดมึงมึงเปลี่ยนชุดไป
ดีๆเว้ย
อะ
ไม่ชอบชุดนี้
แล้วจะมาเสียเวลาเปลี่ยนทำไมล่ะเราเสียเวลาใส่ชุดนี้มาแล้วอะ
อ๋อ
ขอเดชะกระหม่อมฉันจะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดโดยที่พระองค์ไม่ต้องซักวันเกิดเหตุเป็นวันลอยกระทงลอยกระทงเนี่ยเป็นงานประจำเดือน
เนี่ย เฮ้ย ผิดแล้ว
ประจำเดือน
ประจำปี
ประจำเดือน
ประจำปี
ลอยกระทงลอยเดือนไหน
เดือน 12 ไม่ลอย
เดือน10ลอยไหม 11ลอยไหม
ไม่ลอย
ก็เป็นงานประจำเดือน12
ก็ถูก
กระหม่อมฉัน
ก็ถูก
เวลาพ่อของยาเดชาไปเที่ยวงานแล้วฉันรู้ข่าวมาว่าองค์พระเจ้าสุไทยเสด็จเป็นประธานในงานเพื่อจะเอาใบตองลงไปแช่น้ำ
เดี๋ยว มึงมั่วอีกแล้ว
มั่วอะไร
พระเจ้าเสือไทยเสด็จเป็นประธานไปลอยกระทง
กระทงทำจากอะไร
ใบตอง
ลอยไปแล้วเก็บขึ้นมาไหม
ไม่เก็บ
อ่ะมันก็แช่อยู่ในน้ำนั่นแหละ
จมเลย
หม่อมฉันได้ลาพ่อของยาเดชาไปเที่ยวงานนะไประหว่างกลางทางได้ยินเสียงผู้หญิงร้องว้ายช่วยด้วยช่วยด้วยโอ๊ยคุณยายมันตกกระป๋องคุณไปโอ๊ ช่วยชาติเลวมึงมันเลวมึงมันคนชั่วมึงไว้ใจไม่ได้เฮ้ยกูไม่ยอมมึงจะเช้าเช้ามึงปลุกกูมาทำไมตอนเช้ามึงปลุกกูมาทำไมไอ้เบลกูเดี๋ยวลูกตื่น
โอ้ยบ้า
เรื่องใครวะเฮ้ย
ที่มึงพูดในเรื่องเมียกูแล้วผาย
มีเช้าเช้าเดี๋ยวลูกตื่น
กูก็ปลุกมันไป ส่งลูก
แล้วเดี๋ยวลูกตื่นคืออะไร
ปลุกไปส่งขาด
มันได้เรียนถึงนั้นจึงวิ่งบอกไอ้แผนว่าเฮ้ยไอ้แผนเดี๋ยวผู้หญิงนี่หว่าไอ้แผนบอกเออเราสองคนวิ่งไปดูกันไหมไอ้แผนบอกเออเราสองคนก็วิ่ง
เฮ้ยไอ้
หาย
ออกมายา
เฮ้ย
แผนเอาอีกไปจับตัวมาเลย ยังไงเนี่ยออกมายา
เดี๋ยว
หนีไปแล้วเนี่ย
มันโผล่
มันหยุดที่ผู้ต้องหาเนี่ย
ไม่หนีแน่เดี๋ยวมันหนี
พยายามฆ่าเนี่ยไอ้แสงเอาวิ
ไอ้ผงไอ้เวรไปเลยไอ้ผง
ไม่น่าเชื่อเลย
เอามาแล้วมาแล้ว
โอ้ยหยุด
อะไร
จับตัวไง
อะไรกูจับตัวมึงจับกูรู้เรื่องอะไร
มึงหนีอ่ะ
กูไม่หนี
ไม่ได้หนีแล้วมึงวิ่งทำไม
กูทำบทประกอบพยานเขา
ไอ้ชิบหายเอ้ยตกใจ
มึงเป็นไรเนี่ย
มึงวิ่ง มึงทำบทประกอบพยาน
เออ มึงบ้าไงเนี่ย
แตกตื่นทั้งท้องพระโรง
ไม่ต้องวิ่งลูกพ่อตกใจ
พอฉันวิ่งไปเนี่ยวิ่ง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 ตามไปจนไปเจอแสนลาวีแสนลาวีเห็นได้เลยแสนลาวีกำลังปลุกปั้มนางข้าหลวงกลับปั้มไปปั้มมาปั้มไปปั้มมาปั้มไปปั้มมานางข้าหลวงกลับกำลังจะเสียท่าตบหน้าแสนลาวีเปี้ย
เป็นไรเนี่ย
แสนลาวีถูกตบลง
อ๋อ
ไอ้แสนลาวีลุกขึ้นมาได้เขาล้ำแล้วคอยังกลับมึงตบหน้ากูวันนี้มึงจะต้องตายไอ้แสนลาวีชักมีดออกจากชายพกแป๊ะ
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง กูเข้าใจแล้ว มันจะวิ่งตามใช่ไหม
มันจะวิ่งตาม
เข้าใจเข้าใจไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ครับ
และ เมื่อกี้อะไร
ครับชักมีด
มีด
ครับ
ขนาดเท่าไหร่เนี่ย
ทั้งต้นทั้งด้ามจะคืบกว่า
ชักออกมาดัง ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว
ทำไม
มึงมั่วแล้ว
ถูกแล้ว
มีดเนี่ยชักออกมาแล้วฟุบ
ฟุบมันล้มอ่ะ
เถียงเจ้าซะด้วย
มันล้มนะมันไม่เหมือนมีด
ถ้าอ่านแล้วมีดต้อง ปึ๊บ
มันเหมือนจุดไฟกับเบนซินนะ
มีดดังไง ดัง อ๋อนี่ไฟ
แล้วถ้ามีดชักไง
แป๊บ
กูตอบไงก็ไม่ถูกใจมึงนะ
ไม่ถูกไม่ถูก
อ่ะ
ยังไงต่อ
เพราะไอ้แสนลาวีก็วิ่งตามนางหลวงกลับไปก็เหมือนเขาก็วิ่งตามแสนลาวีมาเห็นหลังไล่ๆแล้วเห็นหลังไล่ๆแล้วเห็นมันชักมีดแล้วก็วิ่งตามมันไปอีกวิ่งตามไปพอไอ้แสนลาวีถึงนางข้าหลวงกลับปุ๊บไม่พูดพร่ำทำเพลงนะใช้มีดแทงนางข้าหลวงกลับ
โอ้ย จริงจังไปแล้ว
มันเล่าอย่างกับสามมิติเลยว่ะ เฮ้ย
ลิเกเหรอ
เป็นอะไรจ้าพนม
นางข้าหลวงกาบถูกแทงล้มลง
อ๋อนี่นะขนม
ไอ้แสนเรามีแทงเสร็จปุ๊บก็วิ่งหนีไปเลยวิ่งหนีไปก็ไป ไอ้แผนกำลังจะตามไปหม่อมฉันบอกว่าไอ้แผนไม่ต้องตามนะกูจำมันได้เห็นข้างหลังก็จำมันได้ไอ้แสนลาวีแน่นอนหม่อมฉันหันมาเห็นก่อนบอกเฮ้ยไอ้แผนผู้หญิงถูกแทงแล้วแทงมีดคา หม่อมฉันบอกให้แผนชักมีดออกพอไอ้แผนชักมีดออกปุ๊บตำรวจหึ่มจับตัวไอ้แผนเลย
นี่มึงเล่ามั่วอีกแล้ว
ไม่มั่วหรอก
มึงเล่าผิดนะ
ถูกแล้ว
มึงบอกว่าอะไร
ตำรวจจับ
ไม่ใช่ มึงรู้จักหรือเปล่าว่าตำรวจเป็นยังไงรู้จักไหมตำรวจเขาแต่งตัวแบบไหน
อ้าว จะลองภูมิเหรอ
อ้าว
ตำรวจใส่กางเกงขายาวสีกากีใส่เสื้อแขนยาวสีกากีมีหมวกหน้าหมวกมีตาพิทักษ์สันติราษฎร์บนบ่ามีดาว6 เม็ด
ไอ้บ้านนอก มึงนี่ไม่รู้จริงแล้วออกมาพูด
ถูกแล้ว
ผิด นี่มึงฟังนะเดี๋ยวจะไล่ให้ฟังนะตำรวจเนี่ยร้อยตี1
อ่า
เมตร
อ่า
ร้อยโท2 เมตรถ้าร้อยเอกเนี่ย3 เมตรแล้วมึงไปเอามาจากไหน6 เมตร
อ้าวก็เขาติดสองข้างใน6 เม็ดไง
โอ้ยเก่งว่ะ
แต่มึงก็ยังผิดอยู่ดี
ผิดอะไร
ก็ตำรวจไม่ได้จับ
แล้วใครเป็นคนจับ
กูพระเจ้าเสือไทย
ก็พระองค์ไหนเป็นคนจับ
ยังไงเนี่ยเมื่อกี้มึงบอกตำรวจจับแล้วมากลับคำให้การได้ไง
อ้าวก็ถ้าเป็นคนบ้านนอกมาในเมืองเนี่ยไม่รู้จักว่าใครเป็นใคร เวลาเข้ามาในเมืองพอเห็นคนโดนทำร้ายมีคนมาจับตัวไปเนี่ยก็เลยแกล้งบอกว่าตำรวจจับเขาไว้ก่อนเพราะมันฉันไม่รู้ว่าใครยศถาบรรดาศักดิ์ขนาดไหนถูกไหมเพราะฉะนั้นเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของตำรวจทีนี้พระองค์บอกว่าพระองค์เป็นคนจับพระองค์ก็ยอมรับออกแล้วว่าพระองค์เป็นคนจับ กระทุ้งข้าวให้พูดความจริงไง
อ๋อมึงกระทงข้าวกู
ใช่
แต่มึงก็ยังผิดอยู่ดี
ผิดอะไร
ก็เพื่อนมึงโดนจับแล้วมึงกลับวิ่งหนีเอาตัวรอดไปคนเดียว
อ้าวฉันจะอยู่ได้ยังไงล่ะผมฉันไม่ได้ทำความผิดนี่พอเห็นเพื่อนโดนจับปุ๊บผมฉันก็ต้องหาคนช่วยไม่ได้ผมฉันก็เลยวิ่งหนีไปก่อนวิ่งหนีไปวิ่งหนีไปวิ่งหนีไปด้วยความตกใจโจรเข้าไปในร้านกาแฟเหยียบแก้วแตกไป2 โหล
โอ้โหนี่ มึงก็โกหกแล้วเนี่ยคำเนี่ยให้คำเท็จ
เท็จยังไง
ถ้ามึงวิ่งไปในเหยียบแก้วเขาแตกนะแก้วต้องบาดขาเนี่ยมีรอยแผลเวอะหวะแต่ตอนนี้มึงไม่เป็นอะไรเลยมึงให้ความเท็จ
ก็มันจะบาปได้ยังไงแล้วมันแก้วพลาสติก
โอ้โหโคตรโชคดีเลย
ของพระอะไรวะ
ไปวิ่งร้านไหนวะเนี่ยแก้วพลาสติก
แล้วพระองค์ลองนึกดูนะมันจะขับทุย หายมีวันเดียวแม่งพันกันก็ได้
ลิ้น ถุยออกมาก่อนถุยออก
ยังไง
ลองนึกดูดีๆนะพระเจ้าค่ะคนที่มันฆ่าคนตายเนี่ยใครมันจะนั่งเฝ้าศพรอตำรวจมาจับมันไปติดคุกคนที่ขโมยวัวขโมยควาย20 ตัว 30 ตัวใครจะมานั่งอยู่ในคอกวัวคอกควายรอเจ้าของบ้านมาจับมันไปติดคุกนี่เรามันคอยเห็นเงินเงินทองเล็กๆน้อยๆนะพระเจ้า
เฮ้ย มึงว่ากูอีกแล้วเหรอเนี่ย นี่ ถ้ามึงว่ากูเนี่ยตัดสินกินเงินตัดสินไม่บริสุทธิ์งั้นเอางี้ไหมผง
เอาไง
กูจะให้มึงลงมาตัดสินในคดีครั้งนี้มึงจะทำได้หรือเปล่า
หมายความว่าไง
เอ้าก็หมายความว่ากูจะให้มึงเนี่ยเป็นพระเจ้าเสือไทยไงล่ะวะ
เฮ้ย แล้วพระเจ้าเสือไทยต้องทำยังไง
ไม่ยากพระเจ้าเสือไทยต้องนั่งอยู่บนบัลลังก์และก็มีพระแสงอาชญาสิทธิ์ ถ้าอย่างนั้น เราขอมอบให้เจ้าเป็นพระเจ้าเสือไทยตัดสินคดีของไอ้แผน
ฝ่าบาท
ไม่ได้นะพระเจ้าค่ะ
ส่งพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ผมข้าจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไง อีกอย่างมันพวกกันแล้วมันเป็นเด็กบ้านนอกฝ่าบาทที่มันมาถือว่าแสงอย่างเงี้ยรู้ถึงไหนอายถึงนั่น
ตอบ your mouth
ภาษาอังกฤษซะด้วย
ตอนนี้ เราพระเจ้าเสือไทย ได้เป็นตุลาการตัดสินคดีความของนายแผนทำร้ายนางหลวงกาถึงแก่ชีวิต ใคร ที่ไม่เกี่ยวข้อง ขอให้ ลงซะดีๆ
ไป มึงอะไร ลงไป
ลงสักทีสิ
เอาไปยา
กระหม่อม
ไปสิเขาไล่แล้ว
พระเจ้าค่ะ
นั่งอยู่นั่น
ยังไม่ลงอีก
ใครมาพูดถึงใครเนี่ย
ลงกี่โมง
มึงให้ใครลง
พระเจ้าเสือไทยนั่งไหน
พระเจ้าเสือไทยนั่งวันนี้บัลลังก์
พระเจ้าเสือไทยต้องมีอะไร
มีพระแสง
อ๋อพระเจ้าเสือไทยต้องนั่งบนบัลลังก์แห่งนี้ พระเจ้าเสือไทยต้องมีพระแสง
ถูก
อ่ะองค์นี้มีองค์นี้ไม่มีลงซะดีๆ
เฮ้ยผมไล่เจ้า ฝ่าบาท ฝ่าบาทประทับข้างล่างก่อนพระเจ้าค่ะ
กูเพิ่งให้มึงแป๊บๆเนี่ย
ห่วงตังค์ด้วย เดี๋ยวพ่อเก็บให้ลูก
ต่อ
เจ้ายังโดนไล่ที่เลยมึงจะรอดไหมเนี่ย
แต่ละวีเจ้าเอ๋ย
พระเจ้าข้าฝ่าพระบาท
หาได้อยู่ช้าที่หลังที่ไหลไหม จงเล่งไปนำบัลลังก์แห่งข้ามาเถิด
รับได้เกล้าพระพุทธเจ้าข้า
ไปไหนวะเนี่ย
เอาพยา ไอ้แสงระวีแล้วมึงไปฟังทำไมล่ะนี่
มันมีพระแสงไง
กูอยู่นี่พระเจ้าเสือไทย
ขอเดชะ ดู
ยังไงเดี๋ยวพยา
ดูไม่ก็อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรนะ
งานนี้เขานั่งฟรีไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่พระเจ้าข้านี่ไม่ใช่เก้าอี้ธรรมดา
ทำไมอ่ะ
นี่คือบัลลังก์ขององค์พระเจ้าเสือไทยพระพุทธเจ้าข้า
มึงตั้งซ้อนบัลลังก์กูเลยเหรอเนี่ย
ก็เขาสั่งมากระหม่อมฉันต้องทำมาก
ไอ้แสงระวีแล้วมันไปไหน